สวัสดีครับผม ผมครูชาครับผม คลิปนี้ผมจะยังอยู่ในเรื่องของการกำหนดตำแหน่งเสียง เพราะตำแหน่งเสียงคือฐานรากของการร้องเพลง ถ้าเราไม่สามารถที่จะ control เสียงได้ ไม่สามารถที่จะควบคุมเสียงของตัวเองได้ มันก็ส่งผลให้การร้องของเราไม่ดี อาจจะร้องเพี้ยน อาจจะขึ้นสูงไม่ได้ อาจจะลงต่ำยาก อันนี้คือปัญหาหลักพื้นฐานของผู้ที่ร้องเพลงได้ไม่ดี และก็ผู้ที่ร้องเพลงไม่ได้ ก็เพราะว่าตำแหน่งเสียงไม่ดี ตำแหน่งเสียงไม่ใช่ ตำแหน่งเสียงมันอยู่ไม่ถูกที่ถูกทาง ในขณะที่เรากำลังเปล่งเสียง ร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง ส่วนโครงสร้างที่เป็นส่วนประกอบเช่น ในเรื่องของขากรรไกรเรื่องของช่องคอเรื่องอะไรต่างๆ มันคือส่วนประกอบที่จะช่วยทำให้การร้องเพลงมันเขาเรียกว่าอะไร ช่วยให้ตำแหน่งเสียงมันยังคงอยู่ได้ แต่สิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ลืมพวกนั้นก่อน ลืมเรื่องของช่องปากก่อน ลืมเรื่องของการวางช่องคอเรื่องการเปิดคอ ลืมเรื่องของอารมณ์เพลงก่อน อยากจะให้มาทำความเข้าใจและก็แยกแยะ ในเรื่องของการกำหนดตำแหน่งเสียง เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราไปคิดถึงเรื่องอื่น สมาธิในการจับจุด สมาธิในการเรียนรู้มันก็จะทำได้ไม่ดี แล้วเราจะรู้ได้ไง ว่าตำแหน่งเสียงนี้ ตำแหน่งเสียงนี้ ตำแหน่งเสียงนี้ ใช้การฟังครับผม เพราะอะไรครับ เพราะเราร้องเพลง เพราะฉะนั้นเสียงที่เราเปล่งออกมา มันจะบอกให้เรารู้ว่าเสียงที่เรากำลังเปล่งเสียง ตำแหน่งเสียงมันอยู่ที่ตรงไหน เช่นเดียวกันถ้าเราพูดเรื่องของอารมณ์เพลง เวลาที่เราเปล่งเสียงออกมา เสียงมันก็จะบอกถึงว่าเรากำลังมีอารมณ์อะไรอยู่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลง ว่ามันใช่ มันไม่ใช่ มันดีหรือไม่ดี รู้ได้จากอะไร รู้ได้จากการฟังเสียง เพราะฉะนั้นถ้าอยากจับในเรื่องของการร้องเพลง การเปล่งเสียง การ control เสียง ต้องพยายามฝึกในเรื่องของการฟังเสียงให้ออกให้ได้ ฟังเสียงใครบ้าง การฟังเสียงตัวเองมันค่อนข้างจะยาก ถ้าเราไม่มีสมาธิมากพอ ขั้นพื้นฐานในการที่เราจะฝึกในเรื่องของการฟังเสียง นั่นก็คือหัดฟังเสียงคนอื่นก่อน สมมติว่า ถ้าเราตั้งหัวข้อไว้หัวข้อหนึ่งโอเคสมมติว่าถ้าเราตั้งหัวข้อไว้สักหัวข้อหนึ่งว่า จะพูดอ่าเอ้ยฉันจะอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ อารมณ์ก็แล้วกันอารมณ์ที่เขากำลังร้องเป็นยังไง เราก็ฟังเสียงที่เขาร้องมาสมมติว่าถ้าเขาร้อง นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย คิดคิดมิไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไรคน เรารู้ไหมว่าเสียงเขาเป็นแบบนี้ อารมณ์เขาจะเป็นยังไง หรือว่า ถ้าเราได้ยินเสียงเขาร้องแบบนี้ นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไร คนสนิทคู่เคียงครอง รู้ไหมว่าเสียงที่เขาเปล่งมา เขากำลังมีความรู้สึกหรือว่ามีอารมณ์อะไรอยู่ หรือว่าถ้าเขาร้องแบบนี้ นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดมิไหวกังวลให้มนหรือใจมอง ขาดมวลมิตรไรคนสนิทคู่เคียงครอง รู้ไหมว่าเสียงที่เขาเปล่งมามันเป็นแบบนี้เขามีอารมณ์อะไร ลองฝึกฟังตรงนี้ก่อน ฝึกฟังจากเสียงคนอื่นก่อนว่า เสียงเป็นแบบนี้ เสียงเป็นแบบนี้ ถ้าเราจับเรื่องของตำแหน่งเสียง เราก็พยายาม ฟังว่าเอ้ย ตำแหน่งเสียงเขาอยู่ตรงไหน ถ้าเราจับเรื่องของอารมณ์เพลงเฮ้ย เสียงแบบนี้คนร้องกำลังสื่ออารมณ์อะไรอยู่ เขาสื่อตรงตามความหมายของเพลงหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่สำคัญพื้นฐานอันดับแรกในเรื่องของ ใช่ไม่ใช่ดีหรือไม่ดี วัดได้จากไหนจับได้จากอะไร นั่นก็คือจับได้จากการ ฟังเสียง เพราะฉะนั้นแล้ว วิธีในการฟังเสียงจะช่วยทำให้เราแยกแยะ สิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรเรากำลังเปล่งเสียงอยู่ อย่างเช่นว่าถ้าเราถ้าเรากำลังเปล่งเสียง โอเคผมทำเสียงทำสำเนียงทำทุกอย่างเหมือนกันแต่ผมเปลี่ยนที่ตำแหน่งเสียง เสียงที่มันเปลี่ยนไปดูนะครับเสียงที่มันเปลี่ยนไป ไม่ได้ใช่เกิดจากการที่ผมเปลี่ยนในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์ลูกเล่นทุกอย่างเหมือนกันแต่ผมเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเสียงลูกเล่นทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างแต่เสียงมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะตำแหน่งเสียงมันเปลี่ยนตัวอย่างเช่นถ้าผมจะกำหนดเสียงให้มันอยู่ข้างหน้าเปิดเปิดผมร้องแบบสบายสบายผมร้องแบบสบายสบายนกน้อยคอยบินมาเดียวดายคิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมองขาดมวลมิตรไรคนสนิทคู่เคียงครองโอเคผมร้องเหมือนเดิมร้องให้สบายสบายแต่ผมเปลี่ยนตำแหน่งเสียงให้มันลึกเข้าอยู่ในช่องช่องคอช่องคอไม่ใช่ตกคอนะครับอยู่ในช่องคอลึกเข้ามาตรงกลางปากทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ตำแหน่งนกน้อยคอยบินมาเดียวดายคิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมองขาดมวลมิตรไรคนสนิทคู่เคียงครองลงไหลไม่ปองคนปลานีความรู้สึกอะไรต่างมันก็จะเปลี่ยนไปตามเปลี่ยนไปตามเลยเปลี่ยนไปตามวิธีการที่เรากำหนดเพราะอะไรครับเมื่อไหร่ที่ตำแหน่งเสียงมันเคลื่อนเข้ามาลึกปั๊บความยากลำบากในการเปล่งเสียงมันก็จะมีมากกว่าการที่วางอยู่ข้างหน้าเวลาที่ผมร้องสังเกตนะครับร้องให้สบายนกน้อยคอยบินหน้าผมไม่แสดงถึงความยากลำบากเลยเดียวดายคิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมองหน้าไม่แสดงถึงความยากลำบากขาดมวลมิตรไรคนสนิทคู่เคียงครองแต่ผมเปลี่ยนตำแหน่งปั๊บความยากลำบากในการควบคุมมันจึงมันมากกว่าเวลาร้องจะเป็นนกน้อยคอยบินมาเดียวดายคิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมองขาดมวลมิตรไรคนสนิทหน้าตาที่มันลึกซึ้งหรือว่ามันบิดเบี้ยวไปไม่ได้เกิดจากอารมณ์เพลงแต่มันเกิดจากการที่ตำแหน่งมันลึกพอมันลึกแล้วมันยากลำบากในการ control ยากในการเปล่งเสียงหน้ามันเลยมี feel มีอารมณ์มากจริงเสียงที่ออกมาก็รู้สึกว่ามันมีอารมณ์มากขึ้นแต่จริงแล้วไม่ใช่เกิดจากการสร้างอารมณ์แต่เกิดจากตำแหน่งเสียงมันอยู่ตรงกลางปากหรือว่าอยู่ในช่องคอแต่ถ้ามันตกคอ นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไรคนสนิทสังเกตนะครับหน้าผมก็จะเปลี่ยนไป หน้าผมไม่ได้ลึกซึ้งไม่ได้บิดเบี้ยวแต่หน้าตามัน ทะมึงตึงเพราะอะไรครับเพราะส่วนข้างบนมันจะสบายแต่ส่วนข้างล่างมันจะรู้สึกอึดอัดขาดมวลมิตรไร คนสนิทคู่เคียงครองเห็นไหมครับ ตำแหน่งเสียง เปลี่ยน วิธีการร้องเปลี่ยนอารมณ์เพลงเปลี่ยนเสียง เปลี่ยน เพราะฉะนั้นแล้ว อยากให้ทุกท่านที่รักการร้องเพลงชอบการร้องเพลงอยากร้องเพลงให้มันได้หลายๆแนวหลายๆสไตล์ อยากให้ให้ความสำคัญกับตรงนี้ก่อน ให้เริ่มต้นในเรื่องของการ จับวิธีการ ในการที่จะควบคุมเสียง ใช่หรือไม่ใช่อยู่ที่เสียงที่กำลังเปล่งออกมา ถ้าเราพยายามทำความเข้าใจทำความเข้าใจทีละเรื่องทีละเรื่อง เรื่องนี้ทำแบบนี้เสียงเป็นแบบนี้เรื่องนี้ทำแบบนี้เสียงเป็นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเรารู้ทีละเรื่องทีละเรื่อง มันจะเหมือนกับคอมพิวเตอร์ครับผม มันจะอัตโนมัติเอง เวลาที่เราร้อง มันก็จะทำให้เราเขาเรียกว่า เหมือนความชำนาญครับผม บางคน เขาเรียกว่าจบปริญญาเอก จบปริญญาเอกทางด้านวิศวะซ่อมทุกอย่าง แต่อีกคนหนึ่งไม่ได้เรียนปริญญาเอกแต่อยู่ในอู่ซ่อมรถตั้งแต่ เล็กๆจนถึง ถือว่าจบปริญญาเอกกี่ปีไม่รู้ พยายามศึกษาพยายามเรียนรู้เรียนรู้พยายามคุกคีกับตรงนั้น เขาอาจจะไม่รู้ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เขาอาจจะไม่รู้จักเรื่องของศัพท์ไอ้นี่มันคือ อะไรต่างๆแต่เขาสามารถที่จะหลับตาแล้วประกอบเครื่องยนต์แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์ ได้ ได้ดีกว่าผมผมไม่ได้ดูถูกได้ดีกว่าคนที่จบปริญญาเอกก็ได้เพราะอะไรครับคนที่จบปริญญาเอกคือมีความรู้อีกทางด้านหนึ่ง เหมาะกับอะไรเหมาะกับผู้บริหาร รู้และสั่งการวางแผนส่วนคนปฏิบัติจริงๆคือใครครับ ก็คือคนที่มีทักษะและความชำนาญนั่นเอง เพราะฉะนั้นการร้องเพลงก็เหมือนกันครับ บางทีเราไม่ต้องรู้อะไรเยอะ รู้ทีละเรื่องทีละเทคนิคทำความเข้าใจทีละเรื่องทำความเข้าใจทีละเทคนิค แล้วค่อยๆฝึกฝนทีละเทคนิคทีละเทคนิคสะสมมันไปเรื่อยๆสะสมมันไปเรื่อยสะสมมันไปเรื่อยๆเวลาที่เราร้องร่างกายมันอัตโนมัติไม่ต้องไปคิดอะไรให้มาก มันจะอัตโนมัติเอง ลองให้ความสำคัญกับเรื่องของการวางตำแหน่งเสียง คลิปหน้ายังอยู่เรื่องการวางตำแหน่งเสียง ผมจะมาพามาหาว่า เสียงเป็นแบบนี้ ตำแหน่งแบบนี้ เสียงเป็นยังไง ตำแหน่งเสียงแบบนี้เป็นยังไง พาฝึกทีละเรื่องช้าๆ จะได้เข้าใจ จะได้เก่งกันทุกคนติดตามได้ที่นี่ครับผม